นี่ทำไมทุ ไอ้มะม่วงนะเนี่ย
อันนี้
ห่ออย่างนี้เลย
มะม่วงหลังโก่งนะเนี่ย
หลังโกงเหรอ
ใช่ใช่ อันนี้พันธุ์ที่มันจะสูญพันธุ์ของจังหวัดนนท์นะฮะ
อ๋อ นี่นะ
ใช่ใช่
รสชาติดีไหมพี่
ดีครับ
อ๋อ
ก็ตั้งแต่กินมะม่วงมาเนี่ยตามหาก็คือ นี่เลย หลังโก่งเนี่ย
อืมหลังโกงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้ว ปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ยพี่
อันนี้เข้าปีที่สอง
ปีที่สอง
ใช่ปีที่สอง
ปีที่สองก็ได้ลูกแล้ว
ใช่ติดลูกเลยปีที่สอง้
โอ
แต่อันนี้ปลูกที่หลังเขานะ
ครับ
เข้าปีที่สองอันนี้
อืม
ปลูกก่อนประมาณน่าจะประมาณสักเดือนสองเดือน
อ่า
ปลูกก่อนประมาณ2 เดือน
คือไอ้ทุเรียนไอ้มะม่วงเนี่ยมันดูแลยังไงพี่ใส่ปุ๋ยยังไงของพี่
ก็
ดูแลยังไง
ที่แรกเราไม่มีคนดูแลเนาะ
ครับปลูกทิ้งแล้วก็รดน้ำธรรมดา
เราก็ ปลูกทิ้งเลยก็คือบางทีเดือนหนึ่งเราก็มารดน้ำครั้งหนึ่ง
โอ้โห
รดน้ำครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ เอาปุ๋ยคอกมาใส่
ครับ
พอปุ๋ยคอกใส่พอดี ที่เห็นของกบ
ครับ
ทำวัสดุฟื้นฟูดิน
ครับ
ก็เลยลองเอามาทดลองใส่
อืม
ครั้งแรกก็มาใส่ต้นเนี่ยฮะต้นไม้ทั้งสวนเนี่ยทั้งหมดเลย
อืม
มันได้ผลดี
ครับ
เสร็จแล้วพี่ก็อย่างที่บอกอ่ะพี่ก็สั่งของกบมารอบที่สามเพิ่งใส่ไปได้ประมาณสัก เมื่อประมาณต้นเดือนเนาะ
ครับ
ประมาณต้นเดือน
อืม
นี่มะม่วงหลังโก่งดูเดี๋ยวมัน เข้าปีที่สองยังไม่เชื่อเลยว่ามันจะติดลูกอ่ะ
โอ้โห เนี่ยมันคือมันลูกมาดีมากผมก็ยังปลูกมะม่วงเนี่ยจริงๆกว่าจะได้กินลูกเนี่ยยากมากเลยนะผมเดี๋ยวเนี่ยดูสิ
เนี่ย ใช่เนี่ย นี่ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย
เนี่ย โอ้โห
ลูกใหญ่จริงๆเนี่ยลูกใหญ่มากเลย
อันนี้หลังโกงเหมือนกัน
ใช่ฮะ
โอ้โห
ซื้อมา สองต้นเนี่ย
มันเป็นหลังโกงหรือหลังโกง
คนพื้นที่บางบัวทองเขาจะเรียกหลังโกง
อืม
แต่หากคนรุ่นใหม่เรียกหลังโกง
อ๋อ
มันอย่างพันธุ์เดียวกัน
ดูเนี่ยเนี่ยดู
แล้วก็
คือ
สองกิ่งเนี่ย
ไม่ติดแล้ว
สองกิ่งเนี่ย1,500
สองต้นเนี่ยนะ1,500 ตอนที่เอามาปลูกต้นละ 1,500
ใช่ครับ เอามาปลูกใช่ครับต้องจอง4 เดือน
ปลูกมาแล้ว2 ปี
2 ปีครับ2
เออ
ปี
2 ปีปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆ
ใช่
โอ้โห
ทิ้งขว้างเลยคือไม่เราไม่ม
ไม่มีไม่ได้มาอยู่นี่
ี ไม่ได้มาอยู่อะก็คือเราก็
อื้อหือ
ก็ถามว่า เราเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงแต่เราไม่รู้ว่าจะทำไงไงก็คือเรามีหน้าที่การงาน
อืม ครับ
เนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห
ไม่รู้มันจะติดไหมมันน่าจะติดไหมเนี่ย
โอ้มันน่าจะติดอยู่เดี๋ยวก็ติด
เออ
ไหนไปดูต้นอื่นหน่อยพี่พาไปดูต้นอื่นๆหน่อยโอ้นี่เงาะ
ได้ เนาะอันนี้ก็
ออกดอกแล้ว
สองปี
นี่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 
เออเนี่ย
โอ้โห
นี่เนี่ย
โอ้โหนี่นี่นะครับนี่
นี่ นี่
เออเหมือนว่าพี่ปลูกง่ายจังเนาะ แล้วก็
ก็จริงๆกว้างๆนี่อีกอ่ะนี่ครับนี่
โอ้โห นี่นี่
ยังมีอีกนะ
นี่นี่
เดี๋ยวต้องห่อละ แล้วก็ยังมีลูกเล็กๆแต่พวกนี้ไม่น่าจะนั่นละ
อืม นี่ก็ยังอยู่ปล่อยไว้ก่อน
ตรงนี้
นี่ฮะดูฮะนี่มีดอกอีก
ข้างในมีนะเนี่ยข้างในยังมีอีกนะ
เนี่ยโอ้โหนี่มี
ข้างในยังมีอยู่นะ
ไอ้น้ำดอกไม้เบอร์ 4รสชาติมันอร่อยไหมพี่
น้ำดอกไม้เบอร์ 4อ่ะ
อืม
มันจะหวาน
หวาน
ใช่หวานชื่นใจนะ
อืม
ถ้าเป็นน้ำดอกไม้ สีทองรสชาติมันบางทีเนี่ยถ้า
มันจืด
มันจืด
จืดนะสีทอง
จืดฮะ
อืมแต่อันนี้คือน่าจะหวานอร่อยนะเบอร์สี่เออไว้งั้นแหละพี่ยังไม่ต้องนั่น
หวานหวานครับ มันนั่นแหละ
อืมอ๋อมันนั่นน่ะเออแล้วทางนี้อะครับพี่
อันนี้เหรอฮะ อันนี้ก็เป็น